Audi TT Coupe วันนี้เราจะมาเปิดประวัติศาสตร์ของเจ้า TT Coupe มาทำความรู้จักกันตั้งแต่วันแรกจำหน่ายนะครับ ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรบ้าง ง่ายๆ ตัวนี้คือโฉมปัจจุบัน generation ที่ 3 นะครับ แต่ถ้า generation แรกเกิดขึ้นต้องย้อนกลับไปในปี 1994 ครับ หรือเกือบเกือบ 30 ปีที่แล้วครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นแบบร่างครั้งแรกของแนวคิดในการสร้างรถสปอร์ตคูเป้แบบ2บวก2ที่นั่ง คือยุคนั้นเป็นยุคที่รถสปอร์ตในสไตล์คูเป้3ค่ายยักษ์ใหญ่ต้องมี 3 ค่ายยักษ์ใหญ่ของเยอรมัน Mercedes-Benz มี SLK BMW มี Z3 แน่นอนครับทางค่ายอย่าง Audi ไม่พลาดที่จะต้องหารถสปอร์ตคูเป้มาต่อกรกับคู่แข่งร่วมสัญชาติครับ และก็ทำให้เจ้า Audi TT Coupe ถือกำเนิดขึ้นมาครับ ปีแรกจำหน่ายหลายคนทราบแล้ว เริ่มต้นจำหน่ายในปี 1998 นะครับ ก็แน่นอน แต่ผมพูดว่าปี 1994 คือจุดเริ่มต้นใช่ครับ เพราะแนวคิดในการพัฒนารถยนต์แต่ละรุ่นแต่ละคันเนี่ยจะมีระยะเวลาในการพัฒนาแตกต่างกันออกไปครับ อย่างรุ่นนี้ ใช้เวลา 4 ปีกว่าที่จะคลอดออกมา ซึ่งถือว่าเร็วนะครับ ถามว่าเขาทำเร็วแบบนี้ได้อย่างไร ง่ายๆเลยครับ มันเริ่มต้นจากแพลตฟอร์ม คือโครงสร้างตัวถังที่เรามองไม่เห็นเนี่ยครับ ตัวนี้หยิบยืมมาจากตัวของ Audi A3 เป็นหลักเลย ก็คือแพลตฟอร์มของตัว Group A ของ Audi คือรถยนต์ไซส์เล็กของเขา ยกเอาส่วนของเครื่องยนต์ ยกเอาส่วนของตัวแชสซีคือโครงสร้างตัวถังออกมาเลย แล้วก็มาพัฒนาให้เป็นรถแบบคูเป้อย่างนี้นะครับ โดย generation แรกเนี่ยครับเป็นรถแบบขับเคลื่อนล้อหน้า แน่นอนว่าจะต้องมีตัวรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ ซึ่งชื่อว่า Quattro ออกมาด้วย ก่อนอื่นขออนุญาตเล่าถึงตัวของชื่อที่มาที่ไปของคำว่า TT ก่อนว่ามาจากไหนสำหรับชื่อของ TT หลายคนทราบแล้ว แต่บางคนยังไม่ทราบที่มาที่ไปบอกเลยว่าอาจจะงงนิดหน่อย มันมาจากคำว่า Isle of Man TT โดยคำว่า TT ตัวหลังเนี่ยย่อมาจากคำว่า Tourist Trophy ซึ่งชื่อนี้เป็นชื่อของการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งแบรนด์ NSU ประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วงต้นของทศวรรษ 1900 ประมาณปี 1907 อะไรประมาณนี้ครับ ย้อนไปประมาณ100กว่าปีที่แล้ว NSU แต่คนไม่รู้จัก เอ๊ะแบรนด์นี้มาจากไหนเกี่ยวอะไรกับ Audi เล่าแบบนี้ครับ NSU เนี่ยเป็นผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์การแข่งมอเตอร์ไซค์ด้วยไม่เกี่ยวอะไรกับรถยนต์อ่ะยิ่งงงเข้าไปใหญ่ ง่ายๆเลยครับ การถือกำเนิดขึ้นมาของ Audi เนี่ยมาจาก 4 แบรนด์ เดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟัง 4 แบรนด์นี้ คือแบรนด์ของ Audi แบรนด์ของ Horcher แบรนด์ของ DKW และ NSU นะครับ 4 แบรนด์รวมกันเป็น 1 4 ห่วงนี่แหละที่มาที่ไป NSU เข้ามาผนึกรวมเป็น Audi นั่นหมายความว่าในอดีตแล้วจริงๆเนี่ยหยิบเอาชื่อที่เป็น iconic ของแบรนด์ NSU ที่ถือว่าประสบความสำเร็จของเขา เอามาเป็นชื่อรุ่นของ TT คำว่า TT ก็ยังแสดงให้เห็นถึงคำว่าเทคโนโลยี and traditional คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและวัฒนธรรมต่างๆ ที่สั่งสมมาของ Audi นั่นเองนะครับ อันนี้คือที่มาที่ไปของชื่อของ Audi ในแต่ละเจเนอเรชันเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มมาที่เจเนอเรชันแรกก่อนถือว่าประสบความสำเร็จที่สุด เปิดตัวครั้งแรกครับ เผยโฉมครั้งแรกในงาน IAA หรือ Frankfurt Auto Show ในปี 1995 ครับ ก่อนที่จะวางจำหน่ายจริง 3 ปี ให้รู้ว่า Audi ได้ทำแล้ว เจเนอเรชันนั้นจะออกแนวแบบอ้วนๆ ป้อมๆ กลมๆ เล็กๆ น่ารักหน่อย แล้วก็มากับ 2 ทางเลือกคือตัวถังแบบคูเป้อย่างนี้ และตัวถังแบบ roadster นะครับ ก็คือหลังคาเปิดได้ ในเมืองไทยก็มีเข้ามาจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเจเนอเรชันแรกนั้นได้ชื่อว่าเป็นรถยนต์พวงมาลัยขวารุ่นแรกของโลกเลยนะครับ ที่ใช้เกียร์ DSG หรือเกียร์ Dual Clutch นั่นเองครับ เป็นรถแบบคลัตช์คู่ ก่อนหน้านี้เดิมทีเนี่ยจะใช้เกียร์ธรรมดา แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เกียร์ DSG ซึ่งชื่อปัจจุบันของเขาก็คือ S-Tronic นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเกียร์ง่ายๆ เกียร์ Dual Clutch เป็นเกียร์ออโต้แต่ไม่ใช่ระบบ Torque Converter แต่ใช้ระบบคลัตช์คู่นะครับ ก็ขับสนุกนะครับ นี่ที่ถือว่าเป็นรุ่นแรกของโลกนะ ส่วนพวงมาลัยซ้ายล่ะ รุ่นแรกของโลกคือใคร ก็พี่น้องร่วมค่ายครับ เป็น Volkswagen ตัว Golf นั่นเองนะครับสำหรับเจเนอเรชันแรกใช้ระยะเวลาในการทำตลาดอยู่ประมาณ 9 ปี ก็ตั้งแต่ 1998 ลากยาวมาจนถึงปี 2006 นะครับ เปลี่ยนโฉมใหม่เป็นเจเนอเรชันที่ 2 ครับ เปิดตัวในปี 2005 ครับ 2005 ในงานโตเกียวออโต้โชว์นะครับโตเกียวมอเตอร์โชว์ซี่ในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ครับ ก็วางจำหน่ายจริงก็ปี 2006 โดยมากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย เพราะว่าในแง่ของปรัชญาการออกแบบเขาใช้คำว่า shooting brake design คือเป็นรถในสไตล์แวนเดี๋ยวนี่คูเป้มาบอกว่าสไตล์แวนอันนั้นคือเรียกว่าเป็นแนวคิดของเขาครับสำหรับการทำรถในสไตล์ shooting brake และในแง่ของมิติตัวถังครับ ยาวขึ้น 12 เซนและกว้างขึ้นอีก 7 เซนครึ่งเลยทีเดียวนะ ถือว่าเป็นการขยายตัวถังให้ใหญ่ขึ้นนะครับขุมพลังต่างๆก็ ง่ายๆว่าตัวนี้เป็น generation แรกที่เขาใส่เครื่องยนต์ดีเซลเข้ามาด้วย โดยจำหน่ายตั้งแต่ปี 2006 นะครับ 2006 ไปจนถึงปี 2014 ก็เรียกว่าประมาณ 9 ปีเลยทีเดียวนะครับสำหรับการจำหน่ายของ generation ที่ 2 และ generation ที่ 3 ที่คุณเห็นอยู่นี่ครับ ลากยาวมาตั้งแต่ปี 2014 มาจนถึงปีนี้ครับ 2025 ครับ ซึ่งถือว่าเป็น end of era แหม ก็ไม่อยากจะใช้คำนี้เหมือนกัน คือเขาบอกว่าจะเลิกผลิตแล้ว แต่จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ อาจจะไม่เลิกนะ อาจจะมี generation ใหม่กลับมาอีกครั้งเป็น generation ที่ 4 อาจจะนะ คือเดิมเนี่ยเขาประกาศยกเลิกไปแล้วนะครับสำหรับ generation ที่ 3 แต่เดี๋ยวค่อยมาเล่า ขออนุญาตเล่าในส่วนของตัว เรื่องราวของ generation ที่ 3 กันสักนิดนึง generation ที่3เนี่ยครับเปิดมาปี 2014 ใช่ มันเป็นช่วงปลายอายุโมเดลแล้วล่ะ และสำหรับคนที่กำลังมองหารถสปอร์ตแบบคูเป้สัญชาติเยอรมัน อย่างนี้ Mercedes-Benz เลิกแล้ว ตัวของ BMW ยังมี Z4 อยู่ และเหลือแค่อีกทางเลือกเดียวคือ Audi ซึ่งถือว่านี่คือช่วงท้ายช่วงปลายแล้วนะครับ โอกาสในการจะเป็นเจ้าของแบบมือหนึ่งป้ายแดงก็เรียกว่า โอกาสสุดท้ายแล้วล่ะนะครับ โดย ตัวนี้มีจุดเด่นก็คือยังคงดีไซน์การออกแบบ เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมเข้ามาก็คือในส่วนของสมรรถนะ ในส่วนของทางเลือกเครื่องยนต์ในส่วนของตัวตกแต่งต่างๆนะครับ ที่มีการอัปเกรดในหลาย ๆ เวอร์ชันในหลาย ๆ ส่วนนะครับ และที่คุณเห็นอยู่นี้นี่คือเป็น Final Edition แล้วนะครับอ่ะ เดี๋ยวอันเนี้ยเรื่องราวของตัวรถ เดี๋ยวเราไปว่ากันตอนขับขี่ สรุปภาพรวมของ เจ้า TT Coupe ครับ ง่ายๆเลยว่าตลอดอายุโมเดลของเขาเนี่ยผลิตออกมาทั้งสิ้น 662,762 คันนะครับ ตลอดระยะเวลาเกือบเกือบ 30 ปี ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรถสปอร์ตคูเป้ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง นะครับ ได้รับรางวัลเรียกว่าใน generation ที่ 2 นี้ได้รับรางวัล Best Coupe of the Year จากนิตยสาร What Car 7 ปีซ้อนเลยนะ โอ้โห เรียกว่าไม่มีใครโค่น เขาได้เลยสำหรับเจ้าตัว Audi TT Coupe นะครับ อ่ะ โอ้ พร้อมแล้วไป มาทำความรู้จักเจ้า generation สุดท้ายกัน ว่าเป็นอย่างไร พร้อมแล้วไป ก็เล่าสเปคเบื้องต้นก่อนเลยครับ ตัวนี้ มีชื่อว่า Final Edition นะครับ ก็สำหรับประเทศไทยเนี่ยถือว่าได้รับสิทธิพิเศษนะครับ ก็คือ เวอร์ชันนี้ ผลิตมาเพื่อประเทศไทยเฉพาะเท่านั้นครับ มีจำนวนทั้งสิ้น 200 คัน ก็ขายกันมาระยะหนึ่งแล้วนะ ก็ตอนนี้เหลืออยู่ไม่มากนะครับสำหรับคนที่อยากได้แบบป้ายแดง หรือถ้าอยากได้แบบ demo ลองติดต่อดูก็มีอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ก็สเปคของตัวเครื่องยนต์เป็น 2.0 ลิตร TFSI พละกำลังสูงสุดครับ 245 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 370 เมตร 370 นิวตันเมตร ถือว่าเยอะนะ แต่อาจจะไม่มากเท่าไหร่แต่ถือว่าเยอะเลยล่ะ กับตัวเลขนี้ ซึ่ง ขับสนุก แล้ววันนี้ผมมาขับที่เขาใหญ่ครับ โอ้โห นี่เรียกว่าเป็นทางของเขาเพราะ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่เรียกกันว่าขับเคลื่อน4ล้อคือ Quattro นั่นเองครับ ตัว Quattro นี้ก็ทำให้การขับขี่เนี่ยมันหนึบขึ้น สนุกมากขึ้นนะครับ และเกียร์ที่ใช้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ S-Tronic หรือที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือ Dual Clutch นะครับ 7 speed ขับมัน นี่ และไม่ใช่แค่ขับมันเพียงอย่างเดียว มันประหยัดน้ำมันด้วยนี่ คือหลาย ๆ ครั้งที่เราได้ลองรถรุ่นนี้มาแล้วนะทุกคนก็น่าจะพอทราบกันเป็นอย่างดีว่า เราชอบมากครับกับเจ้าตัว TT ตัวนี้นะครับ เพราะว่าช่วงล่างเขาอะเซ็ตมาแบบค่อนข้างหนึบเลยนะครับ และยิ่งถ้าเจอถนนดีๆ เจอทางโค้งเยอะ ๆ แบบนี้ บอกเลยว่าทางของเขาจริง ๆสำหรับเจ้าตัว TT ครับ นี่พวงมาลัยน้ำหนักอาจจะ ถ้าเป็นสาวๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันหนืดมือไปสักนิดนึงมันจะหน่วงๆหน่อย แต่สำหรับคุณผู้ชายเนี่ยถือว่าพอดีเลยนะครับ อัตราเร่งการตอบสนองต่างๆ นี่ทำได้อย่าง กระฉับกระเฉงทันใจ และถ้ากดหนักๆเสียงมานะ มีเสียงด้วยนะ แต่อาจจะไม่ถึงกับคำรามเท่าพวกตัว RS แต่ว่า ก็ ฉุดกระโชกโฮกฮากได้เป็นอย่างดี แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือเวลาเจอพวกเนินลูกระนาดอย่างเงี้ยครับ ต้องหยอดเลยนะ เพราะว่าล้อและยางของเขาอ่ะเป็นสเปค 19 นิ้ว ซึ่งจะแตกต่างจากตัวปกติธรรมดาทั่วไป แล้วก็ใส่ตัวสเกิร์ตเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ สเกิร์ตรอบคัน เนี่ย เป็นสิ่งที่แตกต่างเลย นี่ โอ้เบรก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 น้ำหนักเบรกดี พอดีกับ พละกำลังที่ให้มา ไม่มากหรือว่าน้อยจนเกินไป กดไปแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าเอาอยู่กำลังดีครับ ชอบมาก feel ความรู้สึกในการเบรกแบบนี้ฮะ สิ่งหนึ่งที่อยากบอกคือความที่เขาเป็นรถนำเข้าสำเร็จรูป 100% นะครับ CBU เนี่ยทำให้ราคาที่ทำออกมาเนี่ยครับตัวเนี้ย 3,599,000 บาทเนี่ยครับ จำเป็นต้องตัดออปชันเสริมความปลอดภัยหลายๆอย่างออกไปมันก็เลยดูแล้วอาจจะไม่ครบถ้วนนะครับแต่ส่วนใหญ่ถามว่ามีไหมมี ABS TCS พวกนี้มีแต่ตัวหลักๆที่ผมชอบก็คือตัว Blind Spot อันนี้ไม่มีแต่เขามีกล้องถอยหลังให้นะครับ อันนี้ยังไงก็ถือว่าดีเลยนะครับ คนที่ซื้อบอกเลยว่าสำหรับเหมาะกับคนที่ อยากเก็บเอาไว้ อยากได้รถสปอร์ตในสไตล์คูเป้ทรง กระทัดรัดแบบนี้และได้ชื่อว่าเป็นตำนานรุ่นหนึ่งของ Audi แต่อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้บอกไว้ตอนต้นอ่ะก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นรุ่นสุดท้ายจริงหรือเปล่านะครับ เหตุผลหลักๆก็ขอเล่าไว้ตรงนี้แล้วกันว่าส่วนหนึ่งมาจากการที่ทีมผู้บริหารนะครับ ชุดเดิมชุดที่สั่ง cut off ก็คือชุดที่ยกเลิก ตัว TT เนี่ย หายไปยกชุดแล้วครับทีมผู้บริหารชุดนั้นก็คือไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้วตอนนี้เป็นทีมผู้บริหารชุดใหม่ ของทาง Audi AG ขึ้นมาดูแล นโยบาย อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับอาจจะนะผมเน้นคำว่าตรงนี้อาจจะคือ ง่ายๆว่าถ้าคุณเป็นแฟนสปอร์ตคูเป้เนี่ย จากเดิมที่เขาประกาศว่าจบแล้วเลิกแล้ว ตอนนี้ไม่นะ ตอนนี้ไม่นะ ยังไม่ได้ มีการทบทวน ผมบอกแค่นี้แล้วกันว่ามีการทบทวนจะกลับมาหรือไม่กลับมาไม่รู้แต่ตอนนี้เขากำลังทบทวนอยู่นะครับอาจจะกลับมาก็ได้นะครับ ก็ถือว่าจริงๆแล้วถ้าดูจากตัวเลขยอดขายก็ยังมีช่องว่าง มี พอชั่นปริมาณที่ เพียงพอต่อการขึ้นลายประกอบได้นะเพราะว่า ปีหนึ่งขายช่วงพีคเนี่ยปีหนึ่งขายประมาณ 40,000 คันทั่วโลกนะ แล้วถ้าเป็นช่วง off peak คือช่วงปลายอายุโมเดลเนี่ยก็ขายอยู่หลักประมาณ 8-9 พันคัน ก็ถือว่าคุ้มสำหรับการขึ้นลายประกอบนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้สนใจว่าจะต้องมีตัวใหม่หรือไม่มีตัวใหม่แต่อยากได้แล้วก็แนะนำตัวนี้ครับ ก็ซื้อได้เลยถือว่าเป็นตัวสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับในการที่ถ้าคุณจะเก็บไว้เป็นหนึ่งในคอลเลกชัน ของ Audi นะครับ ในแง่ของการบริการหลังการขายเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ Audi ก็ขยายสาขาเพิ่มนะครับ จะมีสาขาใหม่ที่ดินแดงนะครับ ก็ แต่ตัวที่เพชรบุรีน่าจะปิดดำเนินการนะครับ ก็กลายเป็นว่าก็ยังจะมี 2 สาขาหลักๆ ที่อยู่ในโซนใจกลางกรุงเทพเหมือนเดิม นะครับ แต่ว่าก็จะ relocate ก็คือปรับตำแหน่งใหม่ ส่วนการรับประกันตัวรถ 150,000 กิโลเมตรหรือ 5 ปี อันนี้ถือว่าเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานสบายๆอยู่แล้วไม่ต้องกังวล อะไรนะครับ เพราะนี่เป็นรถแบบเครื่องยนต์ไม่ต้องมี แบตเตอรี่ ไม่ได้มีระบบไฮบริดอะไร แต่ถ้าตัวใหม่ไม่แน่น่าจะมีด้วยนะครับ ราคาค่าตัว 3,599,000 บาทเมื่อตอนเปิดตัว ปัจจุบันนี้ ถ้าเข้ามาคุยดีๆ บอกเลยว่าอยู่แถวๆ 3 ล้านต้นๆ มีสิทธิ์ มีลุ้นนะครับ ก็ส่วนลดประมาณ 4-5 แสน 4 แสน อะไรประมาณเนี้ย ก็ลองมาคุย ถ้าสนใจจริงๆ ผมเชื่อว่า น่าจะจบกันได้ครับ อยู่แถวๆ3นิดๆหน่อยๆ อย่างเงี้ยครับ ดูเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ผมบอกเลยว่า ผมชอบขับแล้วมันสนุก นะครับ เหมาะกับ คนที่กำลังมองหาสปอร์ตไซส์เล็กๆ อย่างนี้ เน้น สมรรถนะ เน้นความสนุกสนานในการขับขี่เป็นหลัก แล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ชอบคอนเทนต์แนวนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ